สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Benz นะครับ W124 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจนะครับที่ใช้งานประจำนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เจอณตอนนี้นะครับ ก็คือเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไขไม่ได้นะครับ เสียบแล้วไขไม่ขยับนะครับ แข็งเลยนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อซ่อมนะครับ แล้วก็มาทดสอบสตาร์ทหลังทำเสร็จนะครับ ครับสาเหตุที่ทำให้กุญแจไขไม่ได้นะครับ ก็เจอเรียบร้อยนะครับไส้กุญแจแตกนะครับ รื้อออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนไส้กุญแจอันใหม่นะครับ อันนี้นะครับใส่ลงไปแทนตัวเดิมที่เสียหายนะครับ แล้วก็มาประกอบทดสอบสตาร์ทนะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนไส้กุญแจอันใหม่นะครับ พร้อมประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจก็ทำการ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แก้อาการสึกให้ลูกค้าด้วยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจนะครับ บิดกุญแจ on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ W124 นะครับ E220 นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปวิดีโอนะครับ เสียบกุญแจแล้วไขไม่ได้นะครับ กุญแจดึงไม่ออกนะครับ กุญแจไขติดติดขัดๆนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ 0826166655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ รับซ่อมกุญแจรถ Benz ทุกรุ่น นะครับ